ขณะนี้นะครับผมอยู่บริเวณตรง หน้าศาลฎีกานะครับมีรถเมล์สายหกสามนะครับมากีดขวาง นะครับตอนนี้ก็ผู้ชุมนุมนะครับได้ดันรถนะครับ ใช้ช่วยกันดันนะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับก็ช่วยกันดันรถเมล์นะครับเพื่อเปิดทาง แล้วก็ดูเหมือนว่าข้างในนะครับจะมีรถเอ่อ โอพร้อมโล่ของตำรวจนะครับผมเห็นอยู่สองสามคนนะครับยืนอยู่ข้างบน นะครับ ก็เป็น
ก็ได้ดันรถเมล์โดยการขับนะครับไม่ได้มีการ
ไม่รู้ว่ามีตำรวจเยอะน้อยแค่ไหน
แต่ว่าเป็นการ ขับนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ตรงนี้ มี การ์ดนะครับพยายามที่จะกันไม่ให้ผู้ชุมนุมนะครับเข้าไปในแนวหน้ามากเกินไปนะครับ ก็ การ์ดส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดที่อายุดูจากหน้าตาก็น่าจะน้อยนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับยังไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะครับมีแค่รถเมล์มาขวาง ก็เท่ากับว่าที่สหภาพนะครับ เอ่อผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นสหภาพบขสนะครับที่เขาเคยออกข้อร้องเรียนนะครับว่าอย่าใช้รถเมล์ ในการกันเลยเนี่ยก็ดูจะไม่ได้ผลนะครับ ก็เนี่ยครับจะเห็นนะครับเป็นตำรวจนะครับที่ เอ่อผมพยายามซูม นะครับ จะเห็นเป็นตำรวจใส่โล่ใส่อะไรนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับยังผมเท่าที่ดูนะฮะ เห็นชุลมุนแบบนั้นส่วนใหญ่เป็นสื่อนะครับแต่ว่า ผมว่าภาพรวมยังไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทางตำรวจนะครับก็พยายาม ขอความร่วมมือนะครับจากกลุ่มผู้ชุมนุม โดยเรียกร้องจากตัวแทนนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องดูว่าทางผู้ชุมนุมเขาจะว่ายังไงนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็คือ ผมยังไม่มียังไม่เห็นความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คิดว่าเป็นเป็นการชุมนุมที่โดยรวมผมว่ายัง ยังโอเคนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีแนวกั้นเนี่ยทางผู้ชุมนุมเขาก็จะมีการ ให้การ์ดนะครับกั้นเนี่ยเท่าที่ผมเห็นจะเป็นการ์ดของ วี Volunteer หนึ่งกลุ่มนะครับแล้วก็จะเป็นการ์ดของทาง น้องๆที่เขาเรียนอยู่นะครับในอาชีวะในอะไรต่างๆนะครับหรือใน ใน ที่เป็นเด็กช่างนะครับก็ก็คิดว่าเท่าที่ดูก็ยังโอเค ยังไม่ได้ตึงเครียดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า ผมก็อดคิดไม่ได้พอเอารถเมล์มากั้นแบบนี้เนี่ย เออแล้วคนที่เขาไม่มีโอกาสได้ใช้รถเมล์เนี่ย เท่ากับว่าเขาก็ต้องรอรถเมล์นานขึ้นนะครับมันก็เป็น ปัญหาที่ตามมา อีกปัญหาหนึ่งนะครับแล้วเอาจริงๆผมคิดว่าการเอารถเมล์มากั้นแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะกั้นม็อบได้จริงๆหรอกนะครับถ้าถึงที่สุดประชาชนเขาต้องการจะเดินไปเนี่ยผมก็คิดว่า ยังไงมันก็ขวางไม่ได้นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ ผู้ใช้อำนาจรัฐก็ต้องคิดคำนึงถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมคงต้องขอลาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีการแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะเพราะว่าทางผู้ชุมนุมเองเขาก็พยายามที่จะจัดการชุมนุมนะครับผมเองมาอยู่แนวหน้าแบบนี้ มีฉีดน้ำนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อไม่มีสัญญาณเตือนมาก่อน ไม่น่าเชื่อ ก็ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ฉีดน้ำนะครับเป็นน้ำความเร็วสูงนะครับ ก็เหลือเชื่อเหลือเชื่อจริงๆคือเมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับเขายังเรียกร้องการเจรจาอยู่เลยนะฮะ ผมเข้าใจว่าแต่ละฝ่ายยังไม่ทันได้ตั้งหลักอะไร ก็อยู่ๆฉีดน้ำแล้ว นะครับ ก็ผมคิดว่าหลังจากนี้คงจะวุ่นวายพอสมควรนะครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆ ผมเองก็โดนน้ำนิดหน่อยเข้าใจว่าได้เป็นน้ำเปล่านะครับยังไม่ใช่น้ำผสมสารเคมีอะไร แต่ว่ามันจะทำให้บรรยากาศในการ ชุมนุมนะครับ อาจจะรุนแรงขึ้น เมื่อกี้เท่าที่ผมดูก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เปิดฉากยิงก่อนเลยนะครับ ทางกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มหนักเนี่ยเข้าใจว่ายังเดินมาไม่ถึงด้วยซ้ำ แต่ว่าอยู่ๆทางเจ้าหน้าที่ก็ยิงใส่เลยครับ ก็ผมคิดว่ามันก็จะทำให้เหตุการณ์เนี่ยอาจจะบานปลายมากขึ้น ตอนนี้นะครับผู้ชุมนุมก็มีการขว้างปานะครับแต่ว่าทางกาดก็พยายามที่จะห้ามปรามนะครับ มีลวดมีลวดหนามนะครับมีลวดหนามที่ น่าจะเป็นลวดหนามของฝั่งเจ้าหน้าที่นะครับคงจะใช้กัน แต่ก็ดูเหมือนว่าทางผู้ชุมนุมก็จะพยายามเคลียร์จัดการออกไปแล้วนะฮะ
ตอนนี้นะครับกาดอาสาได้ ดึงลวดหนามออกมา
ก็ เหตุการณ์ที่ไม่ควรจะรุนแรงไม่ควรจะวุ่นวาย ก็ชัดเจน ผมก็คิดว่าผมเป็นพยานหนึ่งคนที่ได้เห็นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดแล้วล่ะครับ ตึงเครียดแล้วอันนี้ลวดหนาม
ระวังนะครับระวังนะครับลวดหนามนะครับ
โอ้ไม่รู้ไม่รู้ว่าคืนนี้จะจบยังไงนะครับ โอ้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนชุดเร็วมาก ก็เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมก็ ขอไปใส่เสื้อกันฝนกับเขาบ้างเหมือนกันนะครับ ถ้าทางสถานการณ์จะไป ไกล กว่าที่คิดไว้นะครับ ก็ ไม่น่าเชื่อนะครับจริงๆผมเองก็พูดกันตรงๆผมคาดว่า ไม่น่าจะมีความรุนแรงอะไรในวันนี้นะครับทุกอย่างดูสงบทุกอย่างดูเรียบร้อย ไม่มีเหตุความรุนแรง แต่ทำไม ฮะ แต่ทำไมถึงเกิดเหตุแบบนี้ได้
อยู่ๆก็ฉีดเลยเมื่อกี้
ก็ ก็ก็ชัดเจน ตำรวจบอกว่าไม่มีการฉีดน้ำแล้วนะครับ ตำรวจบอกว่าไม่มีการฉีดน้ำแล้ว ปัญหาคือฉีดไปแล้วเนี่ยแหละครับ คือตอนนี้เข้าใจว่าทางตำรวจตอนนี้พยายามที่จะ ระงับความ ความโกรธของผู้ชุมนุมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ผลแค่ไหน คืออยู่ๆเมื่อกี้ฉีดเลยครับทุกคนก็น่าจะได้เห็นร่วมกัน คือเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อพอสมควรนะครับที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้ ผมไม่รู้ว่าทางตำรวจเขาสื่อสารกันไม่เข้าใจเองเป็นความผิดพลาดโดยส่วนตัว หรือเพราะเหตุใดนะครับแต่ว่ายืนยันว่ามีการฉีดน้ำ จากฝั่งตำรวจก่อนนะครับเข้าใจว่าเป็นน้ำปกตินะครับแล้วก็ฉีดนานพอสมควรนะครับผมคิดว่าฉีดน่าจะไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม นาทีถึงห้านาที ก็คือฉีดฉีดแล้วก็ฉีดกระจายนะครับจริงจังพอสมควร ก็ตึงเครียดเกินกว่าที่ที่คาดไว้นะครับ ก็ผู้ชุมนุมนะครับเริ่มทยอยมานะครับสวัสดีครับ ผู้ชุมนุมเริ่มทยอยเข้ามานะครับแนวหน้าส่วนใหญ่ก็จะเป็น เป็นกาดเป็นสื่อมวลชนนะครับ ก็ เอ่อ ตอนนี้ทางตำรวจนะครับก็ พยายาม ทางตำรวจแล้วก็ทางกาดนะครับพยายามที่จะ ทำสวัสดีครับพยายาม พยายามทำให้ มวลชนนะครับสงบอารมณ์ ก็ทางตำรวจนะครับประกาศว่ารถน้ำ ได้ถอยออกไป นะครับ ตึงเครียดครับตึงเครียด ตึงเครียดครับตำรวจนะครับเขาไม่มีไม่มีพี่น้องประชาชนเรียกตำรวจว่าตำรวจแล้วครับตอนนี้เขาเรียกเป็นสัตว์เลื้อยคลานแล้ว นะครับก็ เป็นบรรยากาศที่ผมว่าตึงเครียดพอสมควร ก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับผมคงจะไลฟ์เท่านี้ก่อนนะครับก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัว ผู้ช่วยผมนะครับเขาก็ได้มีหน้ากากพร้อมแล้วนะครับ ก็อาจจะถึงเวลาที่ผมต้องใส่ด้วยเหมือนกันนะครับก็ไว้คุยกันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ